สวัสดีครับ คลิปนี้ 30 มกราคม 2567 ครับ มื้อนี้ช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากบ่อดินนะครับ จากรถบรรทุกดินนะครับ สิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ เฮ็ดแนวกินแลงนะครับ เดี๋ยวลงแต่คลิปบ่อดิน รถดำดินหลาย เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อหน่ายนะครับ เดี๋ยวติดตามครับว่าสิได้เมนูหยังกินแลงนะครับมื้อนี้ ก่อนสิเฮ็ดแนวกินก็นึ่งข้าวซะก่อนนะครับ กำลังขึ้นครับ นึ่งฟืนแบบสมัยเก่าครับ เตาก็ยังเป็นแบบยุคเก่านะครับ ซึ่งซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ ใช้แต่แก๊สกันซะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ส่วนสิเป็นเมนูหยังนะครับมื้อนี้ แนวกินแลง พุ้นนะครับ พ่อครัวเพิ่นกำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่นะครับ โอ้ พ่อครัวเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ ทักทายท่านผู้ชมแหน่
สวัสดีครับ
นี่ครับพ่อครัวผู้เฮ็ด
ตำเห็ดเฟียงครับ ตำเห็ดเฟียง
โอ้ เมนูหยังเกาะ
ตำเห็ดเฟียงใส่ปลาทูครับ
ตำเห็ดเฟียงใส่ปลาทูครับ
หรือว่าป่นเห็ดเฟียงใส่ปลาทู
หรือว่าป่นครับ นี่ครับ ผู้เฮ็ดสู่กินนะครับ โอเคนะครับ ดีกรีนี่บ่ธรรมดานะครับ
โอ้ย
ในอดีต ในอดีตนี่ว่าเคยเป็นผู้ช่วยเชฟนะครับ อยู่โรงแรมใดก็เค
มังกรหลวง มังกรหลวงขอนแก่นนี่ไหมครับ
โอ้ ภัตตาคารตัวน่ะ
แม่นครับ
ภัตตาคาร
เว้ย ว่าได้เอาว่าหาคอยเจ็ดหรอก ยิบ
ผู้ช่วยเชฟดิ ประสบการณ์จักปี
ประสบการณ์ 2 เดือน
2 เดือน โอ้ย
ไปฝึกของเขาซื้อ
โอ้ย สองฮอดเป็นปีนี่ โอ้ เปิดร้านอาหารได้ด้วย
บ่ได้เปิดร้านอาหารครับ
แต่ส่ำนี้ผมก็ว่าฝีมือบ่ธรรมดานะครับ นี่แหละครับ ผู้เฮ็ดแนวกินนี่กินยามมื้อแลงนะครับ ก็มาได้อาศัยไพเพิงอยู่นี่แหละครับ ส่ำเป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้ว มาจอดรถนอนอยู่นำเพิ่นนี่เป็นปีแล้วนะครับ
ปีแล้วครับ
ติดตามครับ หน้าตามันสิเป็นแบบใดนะครับ อิหยังก็ ตำเห็ด
เฟียงหรือว่าป่นเห็ดเฟียงใส่ปลาทูครับ
ป่นเห็ดเฟียงใส่ปลาทูครับ มาถึงขั้นตอนการปรุงครับ พ่อครัวกำลัง
ใส่
แกะปลาทูใส่นะครับ เบิ่งครับ หน้าตา โอ้ย มีแมงดาใส่นี่คือสิสุดยอดนะ โอเค
แมงดาเนี่ย
<laughs> มันหาบ่มียามนี้
อยู่ต้นแล้ว แมงดา ต้นแมงดา
เบิ่งครับบาดนี้ โอ้ย หิวข้าวเลยว่ะ ถืกกิน
ยั่วครับ ยั่ว
ยั่ว ยั่ว <laughs> โอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงก็ได้นะครับ อาหารพื้นบ้านอีสานครับ ป่นเห็ดเฟียงใส่ปลาทูนะครับ แบบเฮ็ดแบบแห้งๆ ครับ นี่แหละครับ ผู้เฮ็ดสู่กินยามมื้อแลง สู่แลงครับ เป็นปีแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้ เมนูกินกับข้าวแลงนะครับ ป่นเห็ดเฟียงใส่ปลาทูครับ กับแกงปลาครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือผักครับ มาครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มาถึงเมนูตบท้ายครับ มีของคาวก็ต้องมีของหวานนะครับ อุปสมบทฟักทองนะครับ หรือบวชบักอือบ้านเฮานี่แหละครับ เสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปตอนแห่นาคให้เบิ่งนะครับ <laughs> โอ้ย พลาดแล้วครับ เอา มา มาครับพี่น้อง บวชแล้วก็จำพรรษาเลยแหละครับ